สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพลงทำไมต้องเสียดายนะครับ เอาเป็นท่อนฮุกนะครับ อยากบอกว่าเสียใจ วันนี้เมื่อเธอมาทำให้ต้องเหงาเดียวดาย คนหนึ่งคนนี้ที่เคยรักกัน จะตายวันนี้ยายใจต้องสลายไม่อยากจะเสียใจ วันนี้เมื่อเหงาทำไมจะต้องร้องฟูมฟาย แค่หนึ่งคนรักที่ไม่เคยมีหัวใจ แค่คนที่ทิ้งฉันไป ทำไมต้องเสียดาย ทำไมต้องเสียดาย นี่เป็นท่อนฮุกนะครับผม เพลงนี้หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม หก สี่ ห้า สอง สอง นะครับ สนใจก็เดี๋ยวจะได้เวอร์ชั่นเต็มๆไปเลยนะครับผม ขอบคุณครับ